ลุคแรกที่เห็นเลยในครั้งแรกอ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครเลยที่จะปฏิเสธเลยว่ามันเหมือนกับดับเบิล สวัสดีครับ
สวัสดีครั บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OS
ไฟ
Day
โอเคกลับมาแล้วนะครับกับคอนเทนต์ Kamen Rider นะครับฝากขอโทษน้องๆ
ห่างหายไปนานนะฮะ
ครับผม
วันนี้ครับเรากลับมาพร้อมกับคาเมนไรเดอร์ตัวใหม่แล้วก็เป็นตัวที่ 2 ของยุคเรวะฮะ
เราเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยกับ ฟายเดย์ ของ Kamen Rider คือ GO แล้วเราข้าม Zero One ไป
ตอน Zero One เราพูดถึงนิดเดียวแต่ไม่ได้ทำเป็นคลิปออกมาขออภัยด้วยสำหรับคนที่บอกเฮ้ยอยากให้พูดถึง
แต่ตอนนั้นอ่ะผมว่า Zero One อ่ะมาไวพอๆกับ Saber ไม่เหมือน GO ที่ตอนนั้นยังจะแบบมันยังยืดหยุ่นอยู่อ่ะให้ลุ้นว่าหน้าตาจะเป็นยังไงซึ่งคราวนี้นะฮะมันก็มาถึงตัวละครตัวใหม่ของเราครับแล้วก็เป็นตัวที่2ของยุคอย่างที่บอกไปนั่นก็คือ Kamen Rider Saber นั่นเองนะครับ
คือจริงๆ Kamen Rider Saber เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะบอกก่อนเลยว่ามันมีชื่อออกมาก่อนจดลงทะเบียนชื่อก่อนแล้วก็มีโลโก้โผล่ออกมานะฮะแล้วก็มีพวกภาพหลุดต่างๆที่ออกมาปะปาย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็คุยกับเซียนว่าน่าทำก่อนไหมตอนนั้นจะทำมโนเหมือนเดิมเราเคยทำกับของ GO ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะเอาไปเอามาเราไม่กล้าทำมโนเพราะว่างวดนี้ข้อมูลส่วนตัวเราไปหามาเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าน้อยแล้วก็ชื่อเซเบอร์ตอนนั้นนะรู้สึกว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ในเน็ตเนี่ยเหมือนเขาทะเลาะกันเรื่องที่แบบเอ้ยเซเบอร์กับเบสมันจะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนู่นนั่นนี่นะฮะวันที่เราถ่ายวันนี้นะฮะเพิ่งจะแถลงข่าวที่ประเทศญี่ปุ่นกันไปสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยแล้วก็วันก่อนแถลงข่าวก็มีภาพหลุดที่ออกมาจากหนังสือเทเลบิคุงให้คนได้ตื่นเต้นกันไปคนก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันลืมล่ำเลยนะฮะกับเขาของเขาที่เรียกได้ว่ายาวพอสมควรเพราะว่าเป็นดาบใช่ไหมทีนี้ฮะเซียนครับผมยังไม่ได้ดูอะไรมันเลยฮะ
ผมอ่ะถ้าพูดตรงๆเลยนะก็คือโซเชียลอ่ะผมไถไปหมดแล้วแหละก็คือผมก็เห็นแล้วแหละว่าอ๋อรูปทรงมันเป็นประมาณนี้โลโก้มันเป็นประมาณนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อนกะว่าจะมาคุยกับทุกคนในวันนี้
อื่นๆเซียนยังไม่ดูวันนี้ฮะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเรื่อง Kamen Rider Saber เนี่ยผมให้เซียนดู trailer ซีรีส์นี้ก่อนซีรีส์นี้จะเข้าฉายช่วงกันยายนนะทุกคน Zero One ของเราเหลืออีกประมาณ5ตอนเท่านั้นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู trailer ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับผม
เดี๋ยวว่าปีที่2ครั้งนี้ประสานกันระหว่างนักเขียนกับนักดาบอ๋อเข้าใจละ เซบา
อ๋อเป็นพวกเป็นนิทานเล่าเรื่องครับเซียน
ก็หนังสืออ่านหนังสือนิยายหรือว่าอะไร
ดาบศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
ครับผม
ก็ตามสูตรนะ ต้องมีตัวร้ายที่
เหมือน เหมือนจริงเหมือนมากด้วยยิ่งดูในนี้ยิ่งเหมือน
เหมือนพระเอกของเราเนี่ยเหมือนจะเป็นนักเขียนนะเซียน
ครับครับอันนี้คือตรงๆเลยคือของเล่นใหม่
ครับผม
ครับเป็นหนังสือ
อันนี้ตัวร้าย ชื่อคาลิเบอร์
ตามสูตรแต่เหมือนนะเหมือนจริง
คือ
นี่คือพวกกิ๊กกี้
มีคนบอกว่าตัวร้ายอ่ะมันดูออกไปแนวเซนไตพอสมควรนะเนี่ย ศัตรูอ่ะ อันนี้นางเอก
ฮะ เฮ้ย
โอ CG นี่จริงๆไรเดอร์นี่ CG นี่พัฒนาขึ้นเยอะนะ
ได้เลย เฮ้อ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ว่ะ
เชดโด
เซเบอร์
โอ้ โอเค
6 กันยายนที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณนี้ trailer นะครับผม trailer เนี่ยก็จะได้เห็นว่ามีผู้ปกป้องหนังสือนู่นนั่นนี่นะแบบทีมชื่ออะไรซอสโลโก้นะฮะเป็น
ครับ โอเคโอเค ครับ อืม
หน่วยปกป้องสมดุลของโลกนิทานนะฮะใน
อืม
trailer เนี่ยจริงๆเราก็จะเห็นหลายอย่างเลยแล้วก็พลังที่เขาใช้เนี่ยเหมือนจะเป็นพลังจากเทพนิยายตัวที่มันโผล่ออกมาที่เราเห็นชัดๆก็เลยเนี่ยไอ้ Wonder Line Book ตัวหนังสือที่เอาไว้แปลงร่างครับมันจะมีอันนึงที่เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มันจะมีอันนึงเดี๋ยวผมเปิดให้เซียนดูเลยใน trailer อ่ะเราจะได้เห็นตอนต้นอ่ะเห็นเป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7อะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจืริงๆแล้วมันจะเป็นแบบจากหนังสือเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันจะเป็นโทนตัวร้ายจะเอาโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไปอิเซไก
อ ม อ๋อ
แล้วพระเอกอ่ะต้องไปช่วยคนที่หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของนิทานอ่ะให้กลับออกมาโลกปกติปกติไรเดอร์จะเป็นเนื้อเรื่องแบบอยู่ในโลกปัจจุบันใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นอันแรกที่เป็นอิเซไกเปล่าไม่แน่ใจ
แล้วไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันหรือเปล่าที่แบบว่าศัตรูอ่ะเมื่อกี้มันพูดอารมณ์ประมาณว่าห้ามเขียนเรื่องนี้ให้จบไม่รู้ว่าความหมายของมันคือจบไม่จบมันคือเรื่องไหน
คือด้วยความที่พระเอกเขาเป็นนักเขียนหรือเปล่า
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยประโยคของตัวละครของพระเอกของเราอะเวลาแปลงร่างเสร็จอะเขาจะพูดโทนจุดจบของนิทานเรื่องนี้
อืม อืม อืม
ฉันจะเป็นคนกำหนดเอง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่คือคำพูดของพระเอกเวลาแปลงร่างเสร็จจริงๆมันมีพูดใน trailer ด้วย
รู้สึกยังไงกับตัวดีไซน์ก่อน
ผมชอบดีไซน์นะเอาตรงๆถึงจะบอกว่าออกมาตอนแรกแล้วผมรู้สึกว่ามัน double เปล่าวะ
ดูโปสเตอร์ดิ
คือจริงๆเนี่ยภาคนี้เนี่ยหลายคนพูดเยอะพบไปเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบริวคีเปล่าเอาไรเดอร์สู้กันอะไรเงี้ยดูจากสภาพแล้วเป็นไปได้สูงเพราะว่าเปิดมาในโปสเตอร์ฮะมีเห็นทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย1
อ่า อ่าอ่า ครับ
2 3 4 5 6 ตัวแล้ว
หกตัว
มีไม่ต่ำกว่า10แบบเรื่องเนี้ย
แต่แค่ประกาศออกมาก่อนตอนนี้ในตอนเริ่มต้น
โปสเตอร์ที่เห็น
ลุคแรกที่เห็นเลยในครั้งแรกอ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีใครเลยที่จะปฏิเสธเลยว่ามันเหมือนกับดับเบิลคล้ายแบบโอ้โหคือและยิ่งหน้ากากครับตรงเฉพาะช่วงล่างไปเนี่ยที่ตัดออกมาเป็นเส้นแบบนี้มันคือใช่เลยนะ
แต่ตอนแรกที่มันหลุดอะที่คนพูดถึงว่าเหมือนดับเบิลนะครับด้วยความที่มันเห็นแต่หน้านะตอนนั้นมันเห็นแต่หน้าตัวเนี่ยมันเห็นนิดเดียว
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับคนก็พูดถึงว่าเฮ้ยดับเบิลมันก็เหมือนจริงอะอีกอันหนึ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็คือดาบบนหัวเขาเนี่ยเซียนว่ามันยาวไปป่ะวะ
อืม <laughs> ผมว่าพูดตรงๆนะ
ครับพี่
ทำมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกครับโอเครับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อกี้พูดถึงเทเลบีคุงงั้นวันนี้ที่เราถ่ายทำหนังสือก็น่าจะมาไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้ป่ะ
ที่ญี่ปุ่นอาจจะมีวางขายช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงที่คลิปเราจะ on เนี่ย
แล้วก็ไม่หรอกพี่ดนมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องการแบ่ง พลังหรือการซ้อนพลังตอนนี้มันถูกนำมาใช้บ่อยแต่ว่ารูปร่างอ่ะการแบ่งพลังหรือสีการแสดงออกของสองฝั่งอ่ะมันคือคล้ายกับดับเบิลมาก
ครับ แต่ตัว driver อะ driver เขาชื่อว่าอะไรนะเซเคน driver มั้ง
อ่า
ไอ line book อะ
อืม
มันไม่ได้ใส่ได้แค่2นะมันใส่ได้ถึง3ได้ถึง3พลังเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ในช่วงที่แถลงข่าวอ่ะเขาจะเอาพระเอกของเรานะฮะ
อ่า
มาแปลงร่างโชว์แบบทำท่าแปลงร่างโชว์
อ่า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 
แต่ว่ายังไม่เห็นเอฟเฟกต์แปลงร่างนะได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งพระเอกของภาคนี้เราได้ Naito Syuichiro นะครับมาเป็นพระเอกคนนี้เพิ่งเดบิวต์มาเป็นนักแสดงเนี่ยเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ได้มาเล่นไรเดอร์เลยบอกเลยว่าเรื่องนี้พระเอกดีกรีโหดมากเพราะว่าจริงๆสาวไทยรู้จัก
อืม
Naito Syuichiro คนนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว
อ่า โอ้โหขวัญใจ
ผมเชื่อว่าพูดว่าขวัญใจดีไหมแต่ผมเชื่อว่าจะมีผู้หญิงหลายคนที่จะมาดูไรเดอร์เรื่องนี้เพราะพระเอกเดี๋ยวเราไปดูซีนแปลงร่างก่อนดีกว่าเซียนยังไม่เห็นใช่ปะ
อ่ายัง
Brave Dragon
แรดดราก้อน
ชื่อร่างหลัก
ชื่อ
อันนี้น่าจะถือ line book อย่างนี้นะแล้วก็
จิ้มลง
จิ้มลงไปในตัวเครื่อง แล้วก็จับดาบที่อยู่ในฝักแล้วดึงออก
อ่า อ๋อเท่ว่ะมันเป็นเพราะดาบด้วยแหละ
ประมาณนี้นะฮะก็วิธีการแปลงร่างเนี่ยจากที่เราเห็นก็คือเปิด line book ก่อนเปิดหนังสือเขา
อ่า แล้วก็
แล้วก็ชูขึ้นเสียบลงไปใน driver
อ่า
นะฮะแล้วก็จับดาบ
จับดาบแล้วดึง
แล้วก็ดึงออก
อ่า
ตอนที่ดึงออกเนี่ยตัวหนังสือนะฮะมันจะเปิดกลางออกปุ๊บแบบนี้
อ่
อันนี้ไปดูคลิป DX หน่อยไหม
มึงจะเอาของเล่นมาขายเลยเหรอดน
หลังจากแถลงข่าวนะฮะเขาก็ปล่อย
อ่า ของเล่นเลย
ของเล่นเลย เซเคนซอสไดเวอร์ ชื่อเต็มๆ
เซเคนไดเวอร์
อันนี้ชื่อว่า Brave Dragon ก็คือเป็นตัวหลักของเนี่ย
อ่า
เวลาก่อนจะแปลงร่างก็เปิดออก
กางหนังสือก่อน
แล้วมีเสียง
อ่า เสียบเข้าไปก่อน
จิ้มเข้าไปแล้วดึงออกเห็นไหม
เชเดอร์
ตอนที่พูดว่าเฮนชินอะ
อ่า
ฟันสองทีแล้วมันถึงจะสมบูรณ์แบบ
อ่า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 
นี่
เนี่ยสามเล่ม
สามอันปีเตอร์แพน
ใช่ และยังมีอีก
โอ้โห
แล้วตอนรูดมันก็ต้องเปิดเหมือนกันหมดดิใช่ปะ
ดู นี่เป็น power up มาผสมร่าง
อ่า
สามรอบสามแล้ว
โหขนลุกเลยอะเชโด เอ้ย เดือน9ครับผมยังไม่บอกราคาแต่เดือน9ครับผม
The X Second Sword Diver
เชดโด โอ้โหสุดยอดหล่อ
เข็มขัดชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบเข็มขัดใช่ไหม
ชอบชอบชอบมันแลดูมีอะไรให้เล่นเยอะดีอ่ะเออ
นะฮะก็ความรู้สึกเซียนทั้งหมดดีกว่าเนี่ยเอาจริงนะครับทุกคนอันนี้คือ first impression เซียนพอสมควรนะ
ด้วยแล้วก็หลายๆคนที่ผมว่าไม่ได้ดูคาเมนไรเดอร์บ่อยอ่ะมาเจอลุคแรกของมันอ่ะผมว่ามันจะเป็น Impact จะทำให้เราตามต่อไป
มีอันนึงเขาบอกว่าสไตล์การต่อสู้อ่ะจะขึ้นอยู่กับพลังที่เขาใส่เข้าไปด้วยเช่นพลังของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ่ะใน
อ่า ครับ
trailer ที่เราเห็นอ่ะก็คือมีการยิงเม็ดถั่ว <laughs> ยิงเม็ดถั่วออกจากแขน
<laughs>
ไปเว้ยพวกปีเตอร์แพนหรืออะไรเงี้ยผมเชื่อว่าจะมีสไตล์การถือดาบที่น่าจะแตกต่างไปแล้วก็ใครที่ชอบเล่นแบบฟันดาบกับเพื่อน
อ่า อ่า
ผมว่าน่าจะถูกใจคาเมนไรเดอร์ตัวนี้เพราะว่าการต่อสู้ทั้งหมดของเรื่องนี้เชื่อว่าจะเป็นการปล่อยพลังไม่ว่าจะปล่อยพลังจากดาบหรือว่าการเอาดาบปะทะกันอะไรเงี้ยน่าจะสนุกดูนี่ไหมฝ่าเท้าของไรเดอร์
อืม ครับผม อาเชโด
ฝ่าเท้ามันเหมือนเป็นภาษาอะไร something เว้ยแล้วตัวภาษาที่ฝ่าเท้าเขาอะ
เออ
จริงๆแล้วมีปักอยู่ที่เซเคนซอสไดเวอร์ด้วย
งั้นแสดงว่ามันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ได้บอกโอเคโอเค
ไม่แน่ใจ แต่รอยเท้าเท่ไหม
เท่ดีแต่ว่า symbol เรื่องลายที่เท้าอ่ะมันมีมาหลายตัวแล้วครับมันมีมาตั้งแต่สมัยยุคเฮเซแรกๆแล้วครับผม
ใช่ แต่เป็นสิ่งที่คนอาจจะไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นเซียนอะไรเงี้ยจะชอบโฟกัสมีอยู่สองส่วนก็คือหนึ่งหัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า อ่า
สองก็คือเท้า
อ่าแต่เท้าเนี่ยมันก็อยู่ที่ดีไซน์ของมันแหละนี่ภาพหลุดเทเลบิใช่ไหม
ใช่
อ่า
ตัวร้ายนะครับตัว Kamen Rider Calibur เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจริงๆเขาเป็นผู้พิทักษ์หนังสือเหมือนกันนะ
อืม อ่า
แต่ว่าแน่นอนฮะผู้พิทักษ์ก็ต้องมีกลับใจกันบ้างเปลี่ยนเป็นตัวร้ายนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งไอตัว Kamen Rider Calibur เนี่ยเขาเอาไปล้อเหมือนโอจาร่างอัปเกรด
มันเหมือนจริงๆ ก็เราดูแวบแรกอ่ะผมบอกเออเหมือนจริง เพราะว่าแม้แต่ในโปสเตอร์อ่ะเขา crop มาแค่แบบช่วงหัวเขาอ่ะเออยังเหมือนเลย แล้วพอเจอชุดโดยภาพรวมไปนะ มีต่อเขางอกขึ้นมาหน่อยนึงแค่นั้นเอง
อันนี้คือร่างที่ผสมกับตัวแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เห็นป่ะฝั่งนี้มันเหมือนเป็น
ครับ ต้นถั่ว
ต้นถั่วเถาวัลย์ขึ้นไปนะฮะ
DX มานาเท่เอ้ยแล้วมันมี DX ดาบแยกอีกทีนึงด้วยเหรอ
ใช่ดิขายแยกดิปกติก็ขายแยกอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ใน trailer จะเห็นอยู่สองตัวก็คือเพื่อนพระเอกกับตัวพระเอกเรามาพูดถึงตัวพระเอกแล้วกันตัวพระเอกเนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นแบบวิบากจะคล้ายๆกับของบิว
เออ คือผมเข้าใจว่ามอไซค์กับคาเมนไรเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันคู่มา original เนี่ยมันมาจากแบบเป็นมอไซค์แบบวิบากหรือว่ามอไซค์แบบลุยทางไอเนี่ยลุยทางฝุ่นอะไรเงี้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันซ้ำอีกแล้วอะบ่อยแล้วอะมอไซค์ทรงนี้ทำไมมันไม่เปลี่ยนทรงบ้างวะ
ไม่ชอบเหรอ
ผมชอบแบบสไตล์แบบสปอร์ตหรือสี่สูบมากกว่า
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คาเมนไรเดอร์นะผมจะชอบแบบของดับเบิลบิ๊กไบค์อ่ะคัน
อย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้นก็เหตุผลที่ผมชอบอากิโตะตอนนั้นก็เพราะว่าอากิโตะแม่งขับแบบ
ผมชอบแบบนั้นอ่ะ โอมิคาบุโตะก็ไซส์นี้มั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นผมเลยถึงชอบประมาณนี้ซึ่งพอมาเจออันนี้ปุ๊บผมแบบอีกแล้ว
ดูของเพื่อนพระเอกดีกว่าเพื่อนของเพื่อนพระเอกเป็นสี่ล้อ
จริงๆของเพื่อนพระเอกเป็น3ล้อถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันมี
นี
นะมันเป็นรุ่นที่ขายราคาค่อนข้างโหดมากซึ่งจริงๆราคาโหดมากนะครับในบ้านเราก็นำเข้ามาก็ขายกันราคาสูงเกือบซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าทำไมไม่สลับคันกันวะคือเปลี่ยนเป็นสีแดงให้กูก็ได้คือมันเท่กว่าเยอะเลยส่วนเรื่องหนังสือน่าสนใจมากเพราะนั่นหมายความว่า
่ เราจะได้เรียนรู้เทพนิยาย ต่างๆ
แล้วอันเนี้ยมันคือหนังสือของ Zero
เป็นของเซโรวัน
One ใช่ป่ะ
ก็คือมันก็เอาปกตินะช่วงนี้คาเมนไรเดอร์ครับเวลามีตัวใหม่ออก
ครับ เชื่อมต่อ
ก็มักจะเอาอะไรที่มันมีของเล่นที่มันแปลงร่างเป็นเสียงของไรเดอร์รุ่นพี่ได้
ใช่ ใช่ ใช
จ่ริงๆไม่มีในเรื่องหรอกแต่ว่าบางทีมันเอามาขายเฉยๆ
ถูก
นะฮะตามสูตรของพี่บัน
โอ้แล้วอันนี้ก็ต้องมานั่งเก็บ แน่นอนครับเราก็ต้องมานั่งเก็บหนังสือไรเดอร์หนึ่ง
ตอนนี้สิ่งที่ออกมามีประมาณนี้เท่านั้นเอง
ครับ
อีกอันหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะก็คือนางเอก
อ่า
ก็ จริงๆก่อนหน้านี้ซีรีส์คาเมนไรเดอร์อะในเน็ตนะครับในญี่ปุ่นนะเขาสร้างแฮชแท็กบอกว่าคืนความสดใสให้กับเด็กคนญี่ปุ่นเว้ยมันมีคนกลุ่มหนึ่งจุดประเด็นว่าทำไมชอบเอานักแสดงหญิงที่เป็นดารากาเวีย
ครับ ครับครับครับ กาเวียพูดง่ายๆเลยละกันผู้ใหญ่อ่ะ
มาเล่นหนังเด็กแล้วก็ทะเลาะกันนะซึ่งจริงๆแล้วอะดาราผู้หญิงที่เป็นกาเวียหรือว่าเป็นนักแสดงที่เล่น AV เนี่ยมาอยู่ในซีรีส์เซนไตไรเดอร์เนี่ยเยอะมากๆผมมองว่าเรื่องนี้ทะเลาะกันไปไม่ได้อะไรเพราะว่าในเรื่องเขาไม่ได้โป๊อะ
คือบริบทแต่
ใช่ใช่
ว่าคนน่ะยังยึดติดกับภาพลักษณ์เดิมที่ตัวเขาเป็น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแล้วตอนนี้คือยังไงครับนางเอกคนนี้คือเคยยังไงอ่ะ
นางเอกก็นี่ฮะเซียนคาวาสุอาสึกะ ก็เป็นนางแบบมาก่อนขึ้นนิตยสารแล้วก็มีถ่ายกาเวียด้วยมี follow เยอะพอสมควรในทวิตเตอร์ของเขาเองแล้วก็
อ่า
IG เองนะฮะน่ารักน่ารักน่ารักเลยคนนี้นะครับ
ครับผม น่ารักเลยโอเคครับ
ส่วนชื่อคาเมนไรเดอร์อื่นๆที่โผล่มาเนี่ยก็เป็น Kamen Rider Blaze
Blaze นี่คือตัวเพื่อน
ตัวสีฟ้า
ตัวสีฟ้าโอเค
แล้วก็ Kamen Rider Espada Kamen Rider Espada เป็นสีเหลือง
แล้วถ้า เอสปาซิโต
เอสปาซิโตสเปดาบันซึงกาเฮียแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับผมก็เป็นคาเมนไรเดอร์เคนเซนตัวนี้เป็นสีเขียวมั้งใช้สองดาบ
ต้องอ่านว่าเคนซัน
เคนซัน เคนซัน
โอเคนะครับ
นะฮะก็ใช้ดาบคู่ใช้ดาบคู่ฟับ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 
เชโด
อย่างนี้แล้วจริงๆตัวละครที่ชื่อโซเฟียผู้หญิงที่ใส่เสื้อขาวใช่ไหม
เหมือนไม่แน่ใจว่าเหมือนเป็นเทพหรือเป็นอะไรสักอย่างของหนังสือ
เขาบอกว่าคนนี้ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์เหมือนกันแต่ยังไม่เปิดเผยว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์ตัวไหนแล้วก็
อ้าว ทรงคล้ายอะไรรู้ป่ะครับ
ครับผม
ริวคิ
แล้วก็นักแสดงที่ชื่อโอกาฮิโรอากิเนี่ย
อ่า
เขาก็มีคนบอกไว้ว่าคนนี้ก็น่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์เหมือนกันแต่ก็ยังไม่เปิดเผยว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์ตัวไหนแต่ว่าดูทรงแล้วยังไงก็อยู่ทีมพระเอก
อ่าโอเค
คือสองคนนี้ก็อยู่ทีมพระเอก
ไม่ สุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าก็อยู่ผู้ร้ายหมดแล้วสุดท้ายกลับมาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอะไร
คืองี้เนื้อเรื่องอะถ้าจะเอากันแบบกำปั้นทุบดินนะ
อืม
แล้วเอาที่คิดกันแบบไม่คิดอะไรนะก็คือเริ่มมาเนี่ยไอตัวคาลิเบอร์เนี่ย
อ่า
ตอนแรกมันน่าจะซึนตอนแรกก็เป็นเพื่อนในตำนานก็คือเขาปกป้องด้วยกันใช่ไหม
อ่า
แล้วก็หักหลังไปเป็นตัวร้ายผมว่ากลางๆเรื่องอะไอ้พวกนั้นอะจะกลับมาเป็นตัวดีแล้วมันก็จับมือกันแล้วก็มีตัวร้ายที่แท้ทรูอยู่เบื้องหลัง
อ่า เออ อ่าโอเคตามสูตร
เชื่ออย่างนั้นนะคิดอย่างนั้น
อ่า ซึ่งก็คือโอจา
ไม่ใช่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับซีรีส์นี้สำหรับผมก็คือคนเขียนบทเป็นคนเขียนบทซีรีส์
เออเออ
Ghost
โอเค
Ghost อะ feedback เรื่องเนื้อเรื่องอะคนไม่ค่อยโอเคเลย
อ่า
คือ Ghost อะเนื้อเรื่องมันอารมณ์ประมาณว่าหาตำนานเหมือนกันเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเออ
คือมันเข้าไปหาตำนานของอันนั้นคือแบบวีรบุรุษผู้กล้าในอดีตอะไรเงี้ย
อ่า แต่อันนี้เป็นเรื่องของนิทานเรื่องของอะไรนั่นไปโอเค
ซึ่งก็เข้าไปในอิเซไกแล้วก็ไปหาความจริงหรือไปหาตำนาน
ครับ
รู้เรื่องราวของนิยายนั้นๆอีก
อะไร
มันจะออกมาโทนน่าเบื่อเหมือนกันหรือเปล่า
ก็อาจจะสนุกก็ได้ครับเพราะว่าอันนี้มันก็ all in one เหมือนกัน
ส่วนผู้กำกับทำเซนไตมาก่อน
น่าจะการันตีความสนุกได้นะฮะเรียกว่าเป็นเซเบอร์เป็นคาเมนไรเดอร์ all in one แล้วกันนะฮะเหมือนดับเบิลเหมือนริวคิเหมือน
เหมือนเบสอีกครับมีดาบอีกอันนะมีดาบไงส่วนตัวผมชื่นชอบคอนเซปต์ของเรื่องนะเพราะว่ารู้สึกว่าแปลกใหม่ดีสำหรับตัว
เบดอีกอะ
Mask Rider หรือ Kamen Rider ที่เรารู้จักกันนะเพราะว่านิทานอ่ะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมีไรเดอร์ที่ธีมมันเป็นนิทานอ่ะเคยคิดไหมก็คิดไม่ถึงนะเอาตรงๆคิดไม่ถึงนะ
ครับ เข้าใจ
ฮะส่วนใหญ่
ก็โอเคผมเปิดรับมากกว่าเซโรวันอีกเซโรวันผมว่ามันดู pattern ไปหน่อย
แต่เซียนไม่ได้ดูถูกไหมไม่ได้ดูซีรีส์
ยัง ไม่ได้ดูซีรีส์แต่ว่าผมก็เก็บปะปลายแบบดูนั่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างแค่แบบ
แต่เซโร่วันมันเท่นะ
เข้าใจ
ดีไซน์มันเท่นะ
มันกลับมาดีมันกลับมาไอ้นี่ใหม่เพราะนั้นตัว2ผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูโอเคอันนี้บอกก่อนนะฮะแฟนๆคาเมนไรเดอร์อย่ามาว่ากันเพราะว่ามันแน่นอนแหละมันมีความชอบกับไม่ชอบที่ไม่เหมือนกันไปว่าเขาว่าเหมือนก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเขาก็ทำมาแม่งหลายสิบปีแล้วอะ
มันก็ต้องมีซ้ำมั้งอ่ะ
ดาบมันก็ต้องใช้ป่ะวะมึงจะให้ไปกูไปใช้อาวุธอื่นยังไงกระบองสองท่อนอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้แต่ก็คือ
เฮ้ยพูดถึงกระบองสองท่อน
ทำไมครับ
ผมว่ามันต้องมีซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ที่เป็นแบบศิลปะป้องกันตัวแล้ววะ
มันทำไปแล้วไงมันทำไอ้นั่นน่ะ
เออว่ะ อันนั้นมันเซนไต
อ๋ออันนั้นมันเซนไตเซนไตมันคือกระบวนการอะไรนะไอ้ที่มันเป็นเสือเป็นเสือเป็นสัตว์อะอะไรนะ
เอาวนการอะไรวะจำ
เกคิเรนเจอร์
เห็นไหม
อันนั้นเซนไตแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว ไรเดอร์เองอะยังไม่มีถ้าเกี่ยวกับพวกวิชาเท่าที่ผมจำได้ก็มีแค่ซูเปอร์วันมั้ง
น้อยนะ ซุปเปอร์วัน
แล้วพอมันเป็นยุคเฮเซมีป่าวะที่ใช้พลัง
เหมือนจะไม่มี
เหมือนใช้ศิลปะป้องกันตัวไม่มีเลยนะโอเคนะครับผมก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วก็ผมก็น่าจะสะสม
ที่เป็นหมัดไม่มี เหมือนจะไม่มี
DX เหมือนเดิมก็เหมือนกับเซโรวันผมก็ซื้อเก็บชอบ
มีเหรอ
ซื้อไว้
โอ้ Day One นี่โหดเหมือนกันนะ
อะไรนะ
DX
เซโรวันผมก็ซื้อตอนมันลดราคาส่วนเซเบอร์นี่ดูก่อนถ้าเกิดสมมติพวกเราหายกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเอามารีวิวอ่ะก็จะซื้อมาให้รีวิว
trick นิดนึงนะสำหรับใครที่อยากได้พวก DX ซีรีส์ใหม่ๆนะครับ
ครับ
ถ้าอดใจได้แนะนำอดใจเราหน่อยไอช่วงเดือนแรกอะโอ้โห มัน peak ไง
ราคามันโหดมาก
มัน peak ไงนะฮะ
ไม่แต่ว่าพี่ดนต้องทำใจว่ะเพราะว่าตอนนี้ที่เจอผมเจอปัญหานะมันลดราคาเว้ยแต่ไอราคาที่ลดหรือว่าไปหาทีหลังอ่ะมันส่วนใหญ่จะเป็นชุดหลักเว้ยแต่ไอเซ็ตรองเนี่ยหายก่อน แล้วพอเราจะไปตามเก็บให้ครบอ่ะยาก
ก็พูดถึงร้านหิ้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ดีมทอยเขาเอาเข้ามาไวพอสมควรนะเดี๋ยวน่าจะมีเปิดพี
ครับ ครับ ล่าสุดนี่ก็ GO นะ
ไวนะตอนนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคทุกคนเห็นเซียนบอกว่าเขาจะเอาทฤษฎีที่เราเคยคุยใครที่เป็นแฟน
ใช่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 
OS มา
เรารื้อฟื้นทฤษฎีนี้ไม่ได้แล้วผมนั่งคุยกับไอ้น้องฝึกงานแล้วก็
แต่เอามาคุยกันหน่อยไหมเอามาคุยหน่อยไหม
แตกแล้วอ่ะมันแตกแล้ว
แต่เอามาคุยหน่อยไหม
ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าตอนนั้นคลิปนั้นเด็กก็ด่าบานเลยบอกทฤษฎีพี่แม่งมั่วว่ะนู่นนี่นั่นนี่นะไม่เอางอน
ไม่เอาเหรอ นิดเดียวนิดเดียว
ล่าสุดที่เราคุยกันน่ะมันแตกเพราะว่า2เบอร์แรกเว้ยคืออย่างนี้
อันนี้เซียนนั่งเขียนเมื่อกี้เลยนะทุกคน
ใครยังจำได้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูมันจะมีคลิปให้ใช้คำว่ามโนอันนี้ผมมโนทฤษฎีเอานะครับตอนนั้นน่ะ <laughs> ไอยุคระหว่างโชวะกับเฮเซเนี่ยมันมีบางอย่างที่ sync กันมันเกิดจากการสังเกตของน้องชายผมแล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะก็เลยมานั่งเทียบกันแต่ผมจำไม่ได้หมดแต่อันนึงอ่ะที่เป็นแกนหลักเลยอ่ะนั่นคือเรื่องของไอตัว อเมซอนน่ะกับฮิบิกิมีความคล้ายกันสูงมาก
ป่าเหมือนกัน
ป่าเหมือนกันอุบาทเหมือนกันเอ้ยขอโทษหน้าตามันอ่ะ
ขวดเหมือนกัน
แล้วมันดูแล้วแบบแปลกกว่าชาวบ้านเพราะฉะนั้นความโดดเด่นตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาแล้วหลังจากนั้นผมก็เลย sync พอมันเริ่ม sync มันก็เลยเริ่มตรงเช่นสกายไรเดอร์อย่างเงี้ยมันต้องเป็นเกี่ยวกับบินบินใช่ป่ะคำถามคือเดนโอรถไฟทำไมต้องลอยวะ
ก็ผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งว่าถ้ามันวิ่งธรรมดามันก็ธรรมดาดิวะ
เอ้ามึงจะวิ่งวนวิ่งตีลังกาวิ่งอะไรก็ได้ไงแต่มึงวิ่งเสร็จแล้วมึงหาย warp ไปประตูมิติก็ได้ทำไมมึงต้องลอยแล้วบินเนี่ยถูกป่ะอะไรก็ตามเนี่ยผม sync ไว้หมดแล้วไปย้อนดูคลิปมโนนั้นเอา
โอ้โหมันกี่ปีแล้วคลิปล่าสุดนานอยู่
ก็นานอยู่นานอยู่เราชวนคุยกันสนุกสนุกซึ่งมันเกิดแถว2
เมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะมีเลวะเนี่ยเฮเซเนี่ย
มันมีเฮเซ
เราเรียกว่าอะไรนะเราเรียกว่านีโอเฮเซกันใช่ป่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราตั้งกันเองแล้วก็แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ตั้งกันเองซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราเรียกรวมกัน
มันคือเฮเซรวมกัน
มันคือเฮเซรวมกัน
เอางี้เฮเซรุ่นที่1เฮเซรุ่นที่2แล้วกัน
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ซึ่งตอนนี้ครับตอนที่ดับเบิลออกอ่ะผมนับว่าดับเบิลน่ะคือ2ตัวเพราะความคล้ายกันระหว่างอิจิโกะกับนิโกะแล้วก็คูกะกับอากิโตะ
เหมือนกัน
มันเหมือนกันแต่พอมาเป็นตัวยุคของอันที่2เนี่ยดับเบิลน่ะโอ๊ตไม่เกี่ยวเลยคือดับเบิลน่ะเหมือนคลองดีไซน์2แถวนี้ไว้ครับอันนี้ผมเขียนเรียงแบบตรงๆนะแต่ในตอนที่ผมเชื่อมอ่ะผมเชื่อมแบบทะแยงแบบนี้
ดับเบิลกับโอ๊ต
มันจะตรงล็อกหมดทุกอันเลยอ่ะกลับมาที่ล็อกอันที่มันจับได้มากสุดเพราะมันโดดเด่นสุดนั่นก็คือป่า อามาซอนฮิบิกิแล้วก็ไก่มุอันนี้คือหมายถึงอันนี้เอาแบบเฉียงตามที่ผมเคยไปก่อนหน้านั้นแต่มันแตกที่มันแตกก็คือมันแตกตอนที่ XS มา พอ XS มาปุ๊บแถวผมแตกหมดเลยเพราะว่าแถวเนี้ยมันต้องมี10ตัวเท่ากัน นั่นเลยเป็นที่มาว่าไอ้ที่ผมเคยเชื่อมโยงเอาไว้อะหลุดหมดเลยแต่ถ้าเกิดผมยก XS ออกเอา XS ออกนะแล้วเอาไอ้2อันเนี้ยกลับเข้าที่นะจะตรงล็อกผมหมดทั้งหมด
แล้วเลวะ
เลวะกลับมาเป็นที่เรื่องเดิม
หลุดใช่ไหมหลุดใช่ไหม
หลุดแล้วใช่พอแถวนี้หลุดปุ๊บมันหลุดมานี่เลยสังเกตได้ว่าพอเป็นดับเบิลกับ Zero One เนี่ยจะคล้ายกันมากแต่ว่าตอนนี้มันหลุดไปแล้วเพราะว่าพอมันเข้ายุคเซเบอร์ปั๊บอะถ้าเราว่ากันตามตรงนะครับเซเบอร์มันคือการคลอง3แถวนี้
เซียนแต่ผมจะบอกอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งเซเบอร์กับโอ๊ต sync กันเพราะว่าใส่เข็มขัดได้สามสล็อต
ว่าเฮ้ยน่าสนใจ เอ้ยเรื่องนี้แม่งน่าสน
มันสตาร์ทใหม่หรือเปล่านี่ไง
กูไม่รู้
คู่ขนานไง
แต่บอกก่อนว่าอันนี้เราคุยกันขำๆไม่มีถูกไม่มีผิดมโนโอเคเคลียร์กันก่อนนะอย่าเพิ่งว่ากันนะคืออย่างนี้ตอนที่ระหว่างที่เราคุยกันนะครับว่าเราใช้2เซตเนี้ยประสานกันออกมาเป็นเซตเนี้ยคาดเดาตัวต่อไปกันว่าง่ายๆเนี่ยมันจะเกิดจากการที่บางครั้งอ่ะมันไม่ได้ตรง sync อย่างนี้มันเกิดจากการข้าม sync พอมัน sync อันใหม่แบบนี้มันก็ได้นะ
ไม่มันเป็น sync อย่างนี้มันเป็น sync แบบคอเสียงดูดีนะ ดับเบิล จะคล้ายๆกับเซเบอร์แบ่งฝั่ง2อันแต่เซเบอร์จะตรงกับโอสเพราะว่าใส่ driver ได้3อัน แต่เซโร่วันอ่ะใช้พลังสัตว์เหมือนโอส เห็นปะเห็นปะเซโร่วันเนี่ยมีพลังของสัตว์
งั้นเอางี้มันจะสนุกก็ต่อเมื่อ มโนตัวนี้ ข้ามเซเบอร์เลยคลิปนี้จะต้องดูอีกทีคือปีหน้า
โอ้ยบ้าบอ
ตัวที่3ของยุคเลวะถ้าตัวที่3
ถ้าสมมติทฤษฎีที่เซียนมโนเนี่ยมันจริง
ทบทวนข้อมูลที่เมื่อกี้เกิดจากยุคใหม่นะครับคือเซเบอร์กับดับเบิลนะมีความคล้ายกันในขณะที่ซีโร่วันกับอันเนี้ยคล้ายกันแต่โอสใช้สล็อตได้เหมือนกันงั้นหมายความว่าถ้าเอาแบบนี้ก๊อปปี้มาเลยมาวางตรงนี้คาเมนไรเดอร์อะไรไม่รู้มันก็ควรจะต้องถ้ามัน
ตัวละคร
cross คู่นั้นเราก็ต้องเดาอย่างนี้ดิสมมุติว่าจะใช้หลักการเดียวกัน สนุกละถ้าเราเชื่อเส้นนี้ไขว้เส้นนี้ผมก็ต้องมีคำถามแล้วว่าไอ้ไขว้เส้นนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม
นี้ โฟเซ่กับวิสาดเอาจริงๆธีมทั้งคู่ประหลาดมากแม่งเป็นอวกาศกับเวทมนต์เป็นธีมแบบหลุดโลกเลย
โฟเซ่เนี่ยใส่ได้4สล็อต 5
ตอนนั้นเราเคยนับว่า2 3 4ตอนนั้นน่ะคุยกันวิสาดผมจำได้คลิปที่เราคุย
5 คือ 5นิ้ว
วิสาดเนี่ยทำไม่ใส่5นิ้วอ่ะ
ก็แฮนโดเลยคือเอาแฮนโดประกบเลยมันก็เลยเรียงไปตามระดับไง
แล้วตอนได้อะเราก็เลยถามกันว่าอ้าวอะไรอย่างเงี้ยมันจะ6ยังไงวะ
6ยังไงไม่รู้แต่ไดอะตอนที่เชื่อมอะก็คือตัวสตองเกอร์คาบูโตะและไดฟ์อะมันคือสีแดงเหมือนกันแล้วก็ไม่พอมันเป็นลักษณะของด้วงไก่มุกก็ป่าแต่เอาอย่างงี้ขำๆนั่นหมายความว่าถ้าตัวเนี้ยมีความคล้ายวิสาดมันจะต้องคล้ายในเชิงไหนวะถ้าอย่างในกรณีคอร์สกันแบบนี้มันต้องมีเชิงบางอย่างอันนี้เชิง
คิดว่าน่าจะคล้ายกันในเชิงรูปลักษณ์
รูปลักษณ์เหรอ
ผมว่าเขาคงไม่ตีมหลุดแบบนั้นติดกัน2ซีรีส์นะเพราะว่าอันนี้มันดูแฟนตาซีเวทมนต์อิเซไกไปแล้วอ่ะมันจะมาเป็นวิสาทมันจะโดนตีน่าจะตีกลับมาผมเดาว่ามันจะต้องมีซีรีส์หนึ่งที่ต้องเป็นอะไรโจรสลัด something รู้สึกอย่างนั้นอ่ะมันคือเซนไตมันมีไปแล้วเหมือนไรเดอร์มันยังไม่มีอะไรที่เป็นโจรสลัด
แล้วผมขอทำนายว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมาทรงนี้จริงๆนะตัวไหนตัวหนึ่งในนี้เนี่ยนะผมไม่แน่ใจต้องไฮเทคเว้ยต้องเป็นมนุษย์ประดิษฐ์และไฮเทคเว้ยคำว่าไฮเทคกับมนุษย์ประดิษฐ์คืออย่างนี้ไรเดอร์แมนไฟแล้วมาโฟเซ่สิ่งที่มันคล้ายกันก็คือแบบเหมือนกับเป็นมนุษย์ประดิษฐ์อะมึงเข้าใจความหมายกูไหมอ่ะช่างแม่งเอาเป็นว่ามั่วๆไป
มัน ประมาณนี้นะครับผมก็ Kamen Rider Saber ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรออกมาเยอะมากนอกจากอะไรที่มันหลุดมาก่อนที่คลิปเราจะ on ผมเชื่อว่าคงมีอะไรให้เราได้เห็นอีกเยอะแล้วก็เราไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับก็อันนี้ย้ำอีกทีว่าเราถ่ายทำตั้งแต่มันแถลงข่าวกันเสร็จแล้วก็มานั่งถ่ายคลิปนี้กันนะครับผมแล้วก็ทฤษฎีที่คุยกันไปเมื่อกี้หรือว่ามโนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้คือมโนจริงๆนะทุกคนใครที่ดู
ครับ
Mask Rider คลิปของ OS เราเอาไอ้เรื่องนี้มาคุยกันตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เทปแรกๆเลยถูกไหม
อย่า ขำๆกันนะครับ
ส่วนใคร ที่เห็นมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์แล้วรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้พูดตรงๆว่าต้องรออีกน่าจะปีหรือเกือบปีอะถึงจะได้ดู
ใช่นะครับส่วนเรื่องของการติดตามข่าวสารหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับบ้านเราก็จะมีนำเข้าหนังสืออยู่แล้วถ้าไงเทเลบิคุงก็คงต้องไปหาที่คิโนคุนิยะแล้วก็รอติดตามตัวซีรีส์ต่อไปกันแล้วกันนะฮะแต่คิดว่าน่าจะมา
นะฮะ เราคลิปของเรามาสค์ไรเดอร์จะกลับมาเจอกันอีกเนี่ยเผลอๆอาจจะเป็นปีหน้าเลยนะทุกคนเอาจริงๆนะ
เฮ้ยเราค้างคนดูไว้ตอนซีรีส์ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ที่เราไล่ใช่ป่ะมันน่าจะสุดที่ดีเคด
แล้วเราก็เลยบอกเขาว่าให้มันรอให้มันจบยุค
น่าถึง Reiwa เนี่ยเราจะกลับมาทำ
จบเฮเซยุค2แล้วเราต้องทำได้แล้ว
ใช่ตอนนี้เราทำได้แล้วใช่จบที่แต่นี้สารภาพตรงๆฮะผมไม่ได้ดูซีรีส์มาสค์ไรเดอร์มาตั้งแต่บิวผมดูไปครึ่งซีรีส์แล้วผมก็หยุดดูแล้วผมก็ไม่ได้ดูยาวเลยถ้าจะให้เราทำอาจจะขอเวลาไปนั่งดูบิวจีโอยังไม่ได้ดูเลย
GO มันจบ GO ได้แล้วโอเค เอาไว้ คลิปสรุปของเฮเซชุดที่2แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอหน่อยก็แล้วกัน
ใครที่อยากดู GO แบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะช่องเด็กมีให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์เลยทีเดียว
ครับ โอเคนะครับหรือว่าก็ใครถ้าชื่นชอบก็ไปสมัครฟิกเกอร์ก็ได้เหมือนกัน
ได้ใน YouTube ช่องเด็กอะดูฟรีเลยแต่เป็นภาคไทยนะ
โอ้งั้นดี โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด
โอเค
Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้กลับมาคุยกันใหม่นะฮะเดี๋ยว ฟายเดย์ เราจะพยายามหาเรื่องมาคุยกันแบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะฮะ
หรือถ้าข้อมูลผิดก็บอกกันหน่อยนะวันนี้แบบคุยกันแบบแบงค์มากเลยนะ
สำหรับวันนี้พวกเราทีมงานไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เย้
เฮนชิน
แน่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  แต่ตอนฟัน2ครั้งอ่ะมันอาจจะมีไอเซนเซอร์อะไรเนี้ยจับได้เหมือนกันนะตอนตวัดอ่ะ มัน
ผมว่ามันก็แค่เขย่าแหละ
มันก็คือเขย่าอะแหละ
อย่าไปคิดมากเลย ของเล่นก็คือของเล่น
แต่ว่าแต่มันก็ต้องมีแหละมันก็ต้องมีแหละน่าสนใจ
นะ ซื้อไปซื้อ
โอ้โห